ไม่เล็กนะครับ ปลายืมด้วยครับ
พี่หนอมกี่ตัวพี่หนอม
พี่หนอมอ่ะไม่เอาเดี๋ยวไม่อยากพูดดีกว่าเดี๋ยวน้องมันเสียใจ
อ๋อใหญ่ใช่
ข้างล่างมีปลาทูนะใครเอา
เอาผมเอาครับเอาครับ
นี่พี่หนอมครับโหไซส์สวยเลยพี่
นี่ครับ หัว
อือหือ ซิ่งซิ่งครับซิ่ง ของพี่หลีก็ลั่นๆเลยฮะ
ยืมโยนครีมให้พ่อดิ
นู่นโดนอีกแล้ว
โอ้โหนี่โดดอย่างนี้
ข้างหน้าก็โดน
Say something
เอ่อ hello fish <laughs> ผมมีเกมรางวัลมาแจกเพื่อนๆนะครับก็แจ็คลงมา มีเสื้อยืดนะครับคอกลมแจกให้สามรางวัลนะครับก็กติกาง่ายๆนะครับก็คือให้เพื่อนๆแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็โพสต์ ลงในคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับว่าเอ่อได้ทำการ Subscribe เรียบร้อยแล้วหรือแชร์เรียบร้อยแล้วผมจะสุ่มแจกสามรางวัลให้เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเสื้อผ้าสวยขนาดไหนนะครับ
เออพี่ครับแล้วต้องโพสต์ลงในไหนพี่
ใต้คอมเมนต์เลยครับ
คอมเมนต์ในไหนครับ
ใน YouTube ครับผม นี่ครับเป็นแจกสามรางวัลเสื้อยืดสวยๆของ BJTL นะครับ สวัสดีครับผม beer BJTL นะครับวันนี้ก็พาเพื่อนมาอยู่ที่บางสะพานนะครับกับเพื่อนอิลิกนะครับคุณอิลิกนะครับ
สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้เรามีโปรแกรมไปตกปลากันที่ กลางทะเลนะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันดูนะครับว่าจะได้ปลาอะไรวันนี้เราอยู่กับไต๋วิทย์นะครับอันนั้นไต๋วิทย์นะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปกันได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไต๋วิทย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่อยๆครับ
ลมหมดช่วงกี่โมงครับไต๋
ครับผม
ลมหมดช่วงกี่โมงนะครับ
ประมาณสิบโมงเช้าครับ
เอาต่อเอาไปกี่เลยคันที่
นี่เราหาเหยื่อก่อนครับ
เอาเบียร์ไปดิ
ไม่ไม่เดี๋ยวผมใช้อีกคันหนึ่งได้
เราหาเหยื่อ
ผมใช้คันจิ๊กตกก็ได้ ตะกั่วอยู่ที่
ตอนนี้เราทำอะไรกันครับพี่
เดี๋ยวตอนนี้เราหาเหยื่อ เหยื่อก่อนนะครับเหยื่อเป็นก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวจะหาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเข้าหมายครับ แต่ต้องหาเหยื่อเป็นก่อนลูกปลาครับวันนี้จะตกลูกปลาโชว์เพื่อนๆหน่อย
เกือบเต็มนะพี่เบียร์
เกือบเต็มกราฟ โดนนะ อืม รอดสาม นี่สำคัญให้พี่โอ้
อื ม
โห
โห ติดทุกเม็ด
ไหนเนี่ยเหรอ
ที่เหยื่อเราตัวมันใหญ่ไปไงปลาตัวมันเล็กมันคาบหลุดคาบหลุดหมด
ใช่ใช่ ทราบแล้วอยู่
นี่แบบปลาตัวเล็กๆเนี่ยมัน
คันเจ๊กเหรอ
เน้นพอดีคำ
พอดีคำไง
ปลาอีโตมอนอีโต้มอญอีโต้มอญ โอ้มาเต็มเลย โอ้เพียบเลยเห็นไหม
โอ้เต็มเลยว่ะนี่หมายแรกใช่ไหมพี่เบียร์
ใช่ใช่อันนี้หมายแรกครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวอะไรกัดก่อนนะครับ
โหมาเต็มเลยเนี่ยดูดิโห ดูดิเต็มเลย เฮ้ย
กระโดดกระโดด
โอ้
โอ้โหโดดโดดอย่างนี้เลยอ่ะ โอเค
เอ้ย เปอร์มา
โหไซส์สวยไซส์สวย
โอ้โห โอ้
เปอร์มาดู
โอ้ เบียร์ เหยียดอะไรนี้ แรงดีว่ะ
แรงดีแรง
แรงดีนะพี่
เจอตัวสี่ห้าโลแล้วจะรู้
โหโดดอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้โหของพี่ดิก็โดดดูดิ
ไม่รอละ
พี่เบียร์ต่อเลยพี่เบียร์ต่อเนื่องเลยนะพี่ อย่างนี้มันอย่างนี้มันละ
อ่า
นี่พี่หนอครับโหไซส์สวยนะพี่ โอเคครับ
ไปสองโล
ของพี่หลีก็ลั่นๆเลยฮะ
ทีมโยนทีมให้พ่อดิ
นู่นโดนอีกแล้ว
โอ้โหนี่โดดอย่างนี้
ข้างหน้าก็โดน
ไอ้ มีทีมมันใหญ่กัน
โอ้โห โอ้โห
อีกดิบได้ด้วย
ได้เลยครับ
Say something
เปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยครับ
เออ hello fish <laughs>
ถอดเลย ถอด ไหนเดี๋ยวเยอะไปหันหน้ามา จังโฟม
ทำกันทำเลยให้ผมบ้างเลยโอ้โหอะไรเนี่ย กักอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โหกักอย่างเดียวเลยอ่ะแบบ
เดี๋ยว
ดึงกลับไปพี่ดึงดึงดึงพันดึงพันดึงพัน
ต้องแซงน้องก่อนไง อุ้ยข้างหน้าอีกหนึ่ง
ไหนเดี๋ยวเยอะไปหัน จังโฟม ไหนเดี๋ยวเยอะไปหัน จังโฟม
อย่ามาเต็มเลยอ่ะ
โยนได้เลย
โอเคครับได้ครับตัวแรกครับผม ครั้งแรกแล้วก็ตัวแรกครับ แรงสู้ดีมาก นี่ขนาดตัวเล็กนะเนี่ย
ดูดิ
ตัวเล็กๆจริงๆ
อุ้ยเบียร์ไซส์ใหญ่ว่ะ เบียร์โอ้โห
โอ้ยโอ้
โอ้ย
หลอกไอ้นั่นที่คนผี อ๋อถ้าเป็นตรงนั้นนะใหญ่ๆ ไม่ต้องรีบวัด
เอเวนอยู่ครับ
แค่โคตรวิ่งเลยพี่ วิ่งจัดเลยนะ อย่างนี้มันแล้วพี่เบียร์
แย่แย่แย่
เผื่อผมคันหน่อยพี่ น่าจะมันอย่างนี้
ได้
<laughs> น่าจะมัน
วัดได้เลยส่งต้องต้องส่ง
เก้ดูคันดิ อย่างนี้มันนะพี่เบียร์
เวท สิบสองยี่ห้าเนี่ย
นี่ ดูเสียงลั่นๆครับเสียงลั่นๆเลย
เบรกหน่อยครับพี่เบรกระวังพันครับระวังพัน ตกใจ
เปิดสวยพี่เบียร์ ตัวแรกเปิดยังสวย นี่
มาฮีมาฮี
มาให้โว้
อย่างปลานี่มันแยกสีไงนะครับไต
ใช่ครับมีตัวผู้ตัวเมียครับมีสองสี ถ้าสีฟ้าอ่อนนะก็เป็นตัวตัวเมียถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นตัวผู้
ชุลมุนมากครับ โต้เข้าอีกรอบครับ มันอีกแน่ๆครับผม
ถูกจังนะลูก
พี่เบียร์ผมผมฝากหน่อยพี่
นะ
ผมฝากหน่อย
หึ
ผมฝากหน่อยพี่
ฝากอะไร
ฝากขมแมวพุงหน่อยพี่
อ๋อ
มันเด่นมากเลยพี่
เริ่มโตเล็ก
อ๋อเลย
ยกลอยเลยพี่ ยกเลยยกเลย
Go.
อ้าวรู้เหรอ
บ๊ายบาย
Bye bye.
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
ชอบ
นี่ใส่ทำคลิปของจริงเนี่ย
ฮะ
เบี่ยงรอบก็
ผมหลอกพอแล้ว
ร้อยใจ
มา
Oh, look at that. Oh, he's gone. Another one.
จับเองครับจับเองนั่งเล่นเล่นรอบอย่างเดียว
Where do, get a blue one.
The blue one?
Yeah. Look at that.
เนี่ย
ไม่โของหลายช่วงครับแล้วนะครับ
อือหือ
อยู่ล่างครับ ไปท้ายเรือแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
โดนตอนดุย
มีตัวตามนะครับมีตัวตามนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาขึ้นนะไม่ต้องรีบเอาขึ้น
ครับ
เสียงสุดยอด
สวิงทิ้งลงแล้ว
วิ่งห้ามใส่หรอกเท่าไหร่
มันก็ตายครับบางเด็กก็ตายหมดเลยครับ มดครับพี่นะครับ โตแล้วเห็นไหม
อืม
โตแล้วเก๋า
I have one.
เก๋าแน่นอน
Super.
เก๋า
Ooh.
โอ้ ไม่เขาก็ไอ้ดอ
ดอไม่แข็งครับหนักเดียว
ปลาโด
พอแล้ว
ระวังตีน
ครับผม
ระวังตีนนะพี่
ครับ
ดอไม่ไม่น่าหนักอย่างนี้
เก๋า
จะ เก็บนั้นเอาดิ
Lose it. หมดลูด นั่นแหละ
ไอ้ดอจริงด้วย
เออปลาโด <laughs> I told you.
คิดถึงมันก็ไม่บอกเดี๋ยวพาไปจิ๊ก
โอเค Got it.
Again?
Again. Ten, ten. Follow you นะ
Yeah. Yeah.
อีกโอเค
โอ้อีกก็ได้ครับผม
โอ้
เอ้ย
โหมางี้
ใช้สังเงี้ยมันหน่อย
Yeah, a female.
Yeah, female.
To Amia.
Yeah, I love female.
Yeah, and look at mine, I'm jumping high. Oh, I lose him again. Fuck! Ah, shit! Oh!
ชิมชิมชิม ไม่ชิมไม่ได้แล้ว
You don't have him yet, eh?
Yeah.
เอฟซีแจ็คแจ็ค โอ้ดีตัวเมียฟ้าสีฟ้าเลย
Yeah. ตัวเมียสีล่ะ
Female.
Hi.
เป็นไงพี่ครึ่งวันแรก
ก็มันครับ ก็ได้ปลาไซส์ไม่โตครับ แต่ก็ได้ได้มันอยู่ครับ
มันมันมือหน่อยนะ
ใช่มันมือโดดเด้งดึงดังดึงดึงรวบรวบ
ไปก่อน
น่าจะห้าสิบแล้ว
ห้าสิบตัว
มากกว่านะ พี่คนเดียวก็สี่ห้าแล้วอ่ะ
นี่คนเดียวสี่สิบห้า
ที่ปล่อยไปใช่ไหมครับ
คิดว่าเอาขึ้น ปลาโดดไปจริงเจ้าเลยนะฮะจังหวะนี้
thirty-one
ข้างหน้ามีประตูตัวไหมครับ
ข้างหน้ามีปลาทูนะใครเอา
อ่าผมเอาครับผมเอาครับ ใกล้แล้วครับ
โอ้โหแม่งตามมือเลยโดดตามมือ ดูดิ
Oh, another one.
แม่งโดดตามมือเลยพี่
Oh, look how many. Oh, wait, I bring my here.
โอเคครับ ไอ้ไอ้นั่นไปอัดถุงเลย
ไม่เต็มรังไม่กลับ
ไม่ยังทำไม่หรอกครับ อยู่เช้าเลยครับ นี่ถ้าปลาเหยื่อก็สิบโลแล้วครับ
โอ้โหเหยื่อ
ที่ตายนะ
อ๋อ
โอ้โหเสียดาย เจอครั้งแบบนี้แล้วเต็มรังไปแล้ว ลงกินลงกินอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเบียร์จะพอ
Oh, I lose him.
ไอ้ไอ้ที่จองมาสามสี่วันที่ผมลงแล้วก็ขาประจำทั้งเพ
Oh, now my feet is like.
เนี่ย
Yeah, from
อืม action แม่งโคตรดีเลยนะ action แม่งแบบโคตรสวยเลย
ก็ตักน้ำมาใหม่น้ำมันร้อน
มาไปฝั่งนู้นเดี๋ยวมานี่สิ What the fuck? มึงหวานไปแล้วมั้งเนี่ย ก็ไม่หวานเท่าไหร่นะ
ลูกใหญ่ตาย
ไม่มีก็ต้องเอาแล้ว
นี่ตัวที่เท่าไหร่ครับพี่เบียร์
สามสิบแล้วครับ
โอ้โห ไม่ยอมกับคุณอีลิกจริงๆครับจังหวะนี้ ไม่มีใครยอมใครครับผม
Oh, get him back! Yeah! thirty-one!
อ้าวผมสามแล้วกินได้สามตัวแล้วนะ
ซาบิกิได้โต้ครับผม
สามตัวแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห thirty-two.
โอ้โห ตัวนี้ยอมเลย
ข้างหน้าได้แล้วครับข้างหน้าได้ แม่พุงให้ผมหน่อยพี่
ครับ
แม่พุงให้หน่อยโอเค ซิ่งซิ่งครับซิ่ง
thirty-two. How many?
ครับ
How many?
thirty-one.
เบียร์แซงแล้ว
Yeah.
เขาส่งลงกระเพาะ
อ้าวเฮียหลุดเลย
Whoa.
จริงอ่ะ โอ้
ไม่ให้ตัวเนี้ย ทำปลาหลุดไม่ให้แล้ว
อะไรพี่หนอมผมเห็นก่อนนะ
ศึกแย่งเหยื่อ สาปล่อยแล้วนะ
Oh, they eat my fuck.
พี่หนอมล้างเลยเนี่ยพี่หนอมนั้นเลยเนี่ยเขินเลือดนั้นเลยเนี่ย
เต็มแล้วอ่ะ โอ้ย เต็มถังแล้วฮะ
อ้าวเอาตะกัวมาตะกัวมา
ได้จนได้ครับ แกจนได้
จุดสุดท้ายนะครับ
ความหวังหมู่บ้าน
หวังของหมู่บ้านครับ เอาเดี๋ยวตะกัวมาลูก
ดีเจศูนย์หนึ่งครับ
สายใช้ได้ด้วยครับ
ลั่นๆนะพี่ ใส่ผ่าน
โอ้ยปลาสี่ปลาห้าครับตอนนี้ครับห้าตัวครับอยู่ข้างหลังครับ
โอ้
รับ
โอ้จริงอ่ะ
ข้างหน้าถึงยังจะขอมีข้างหน้าจะขอมีจะขอมีอันนึง พี่หนอมจัดการหน่อยพี่หนอม
ตะขอตะขอ ตะขอ
นั่นนั่นนั่นจะขอนะ
รูนะครับตอนนี้ทั้งท้ายเรือทั้งหน้าเรือครับผม
อ๋อเอาใครก่อน
พี่เบียร์ก็ได้ครับนะครับ
ข้างหลังครับ
รับ
โอ้จริงอ่ะ
โอ้โหเบียร์เยี่ยม
หน้าถึงยังจะขอ
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับพี่พี่หนอมขอตะขอหน่อย
ขอตะขอตะขอ
น่าน่าน่า
ระวังขา
โอ้นี่ใช้ได้ครับ
โอ้บิ๊กวัน
Yeah, very big.
ใส่ใส่บอกแล้วว่าใส่ใส่ห้า
ไม่เล็กนะครับ ปลายืมด้วยครับ
มาแล้วลูก โอ้ไม่ใหญ่แต่มันวิ่งจังเลยอะ ใหญ่ดิ ของเขาเต็มเงือก
Cool.
เต็มเรือ เต็มเรือ อย่างกับเปิดตลาดเลยนะพี่
เป็นไงบ้างครับกับปลาอินทรีอีกสามหน่วยครับกับปลาอีโต้อีกนับไม่ถ้วนนะครับก็ทริปนี้มันมากครับกับไต๋วิทย์พาออกไปตะลุยมันสุดๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์ BJTL ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพร้อมลุยครับ
โอเค โอ้เหมือนเดิม
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำคลิปให้มันดีต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากด้วยครับ